สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้สาวภูไทก็จะพาทุกคนมาทำคุกกี้อีกแล้วค่ะ เป็นคุกกี้ใส่ไส้นะคะ หน้าตามุ้งมิ้งเลยค่ะ สูตรนี้นะคะ สาวภูไททำค่อนข้างเยอะนิดนึงนะคะ เดี๋ยวยังไงเราก็มาทำด้วยกันนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรหวานน้อยเหมือนเดิมนะคะ ทำตามก็อย่าลืมเพิ่มน้ำตาลเอานะคะ สูตรนี้สาวภูไททำออกมาแล้วหาความหวานไม่เจอเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ สาวภูไทใส่แป้งเค้กลงไป แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลผงฟูนะคะ แล้วก็ตามด้วยแป้ง มะพร้าวนะคะ และสาวภูไทก็จะผสมให้เขาเข้ากันนะคะ ให้เนยกับแป้งเป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นสาวภูไทจะใส่ไข่ลงไปนะคะ ตามด้วยโยเกิร์ตรสธรรมชาตินะคะ สูตรนี้สาวภูไทใช้ไข่ 3 ฟองนะคะ แต่ว่าสาวภูไทจะแบ่งใส่ทีละฟองนะคะ นวดแป้งไปก่อนค่ะ แล้วค่อยเติมไข่ลงไปทีละฟองนะคะ นี่ เนื่องด้วยวันนี้สาวภูไททำเยอะนะคะ ก็จะนวดค่อนข้างยากนิดนึงนะคะ สาวภูไทได้ใส่ไข่ลงไปครั้งที่2แล้วนะคะ 1 ฟองนะคะ และก็ฟองสุดท้ายค่ะ อีก1ฟองนะคะ หลังจากนั้นก็นวดให้เขาเข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ ถ้าแป้งของใครนะคะ มีความแห้งเกินไปไม่เหนียวแบบของสาวภูไทนะคะ ทุกคนสามารถเพิ่มของเหลวลงไปได้นะคะ จะเป็นโยเกิร์ตรสธรรมชาติ หรือว่า ทุกคนสามารถเพิ่มเนยลงไปได้นิดนึงนะคะ แต่ถ้าได้แบบสาวภูไทก็โอเคเลยค่ะ เพราะว่าปริมาณไข่ของแต่ละฟองนะคะ แต่ละที่อาจจะไม่เท่ากันนะคะ อาจจะเป็นเบอร์ใหญ่สุดแต่เราไม่รู้ว่าใหญ่ขนาดไหนเนาะ ที่ง่ายๆคือสังเกตเนื้อขนมของเราเอานะคะ หลังจากนั้นสาวภูไทก็จะมาขึ้นรูปนะคะ ใครสะดวกทำเป็นรูปแบบไหนก็ทำตามความถนัดของแต่ละคนนะคะ หรือใครไม่รู้จะขึ้นรูปแบบไหนก็ลองมาทำแบบสาวภูไทได้นะคะ วันนี้สาวภูไทจะทำเป็น2ไส้ค่ะ สาวภูไทใส่ chocolate chip กับ ลูกเชอร์รี่แช่แข็งนะคะ นี่ สาวภูไทก็จะ ใช้ส้อมนะคะ ปิดปากเขานิดนึงค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะตกแต่งลายให้เขาดูน่ารักมุ้งมิ้งค่ะ นี่เป็นเหมือนดอกไม้แล้วค่ะ น่ารักไหมคะ สาวภูไทก็จะใส่ลูกเชอรี่แช่แข็งลงไปนะคะ ใครชอบหวานก็สามารถเพิ่มน้ำตาลตอนนี้ได้ค่ะ ใส่เชอรี่ลงไปแล้วก็ตามด้วยน้ำตาลด้านในก็ได้ค่ะ จะให้มีความหวานเพิ่มขึ้นนะคะ สาวภูไทชอบเขามีรสหวานอมเปรี้ยวค่ะ และนี่ก็คือหน้าตาคุกกี้ของเรานะคะ แต่ว่าสาวภูไทยังไม่ได้จบแค่นี้นะ สาวภูไทจะเพิ่มตัว sprinkle ลงไปค่ะ สาวภูไทก็จะทาเขาด้วยโยเกิร์ตนะคะ เพื่อที่ตัวน้ำตาล sprinkle ของเราจะได้ติดนั่นเองค่ะ และก็ทำให้คุกกี้ของเรานะคะ หน้าตาน่ารักยิ่งขึ้นค่ะ ที่สาวภูไทใส่น้ำตาล sprinkle ลงไปนะคะ เพราะว่าเด็กๆที่บ้านนะคะ ชอบนั่นเองค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ ใครมีเด็กๆที่บ้านก็ให้เด็กๆมาช่วยแปะตัว sprinkle น้ำตาลได้นะคะ นี่หน้าตาน่ารักมากเลยค่ะ รับรองว่าเด็กๆที่บ้านทุกคนต้องชอบแน่ๆค่ะ และนี่สาวภูไทอบเสร็จแล้วนะ สาวภูไทอบประมาณ 16 นาทีนะคะ อุณหภูมิ 130 องศานะคะ เตาอบของแต่ละบ้านนะคะ อุณหภูมิจะไม่เท่ากัน ฉะนั้นตอนที่ทุกคนอบนะคะ ดูตัวขนมของแต่ละคนด้วยนะคะ นี่หน้าตาน่าทานไหมคะ เป็นตัวแรกเป็นไส้ลูกเชอรี่นะคะ ตัวที่2นี่จะเป็นไส้ดาร์กช็อกโกแลตค่ะ อร่อยอร่อยค่ะ